วันนี้เราอยู่ในแบบทางออกที่เป็ดไม่รู้ว่าจะเจออะไรเลย อาจจะเจอเรื่องหลอนๆก็อาจเป็นไปได้ เราไปดูเลยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผมปั้น
ผมปาล์ม ผมโฟ
วันนี้อยู่กันในแมป รถไฟปริศนาเอ้ยเออใช่ถูกแล้วแหละ ทางออกที่8นะครับผม ไปเราไปเข้ากันเลยทางไหนวะนี่ปะ
แต่ละชื่อ
เฮ้ยเราต้องเข้ามาก่อนเราเอากี่คน3เริ่มเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาคอมอน ไอ้ปาล์มเข้ามา เฮ้ยมึงเข้ามาดิ
ไม่ได้ กดเริ่มกดเริ่ม
ไอ้ปาล์ม โอเค เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เป็นไร
อ้าวต้องพูดเสียงดังๆดิ มันเป็นเจอเว้ย
เสียงดัง
ทำไมลุงพรชัยมาไวจังวันนี้
ฮะ
ปกติเขามาช้านะเว้ย คิดภาพโคตรหลอนเลย
โหยมันจะช้าจังวะ
เฮ้ยมันมีวิ่งไอ้ห่า ไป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 
มีปุ่มโดดไหมเอ้ยเอ้ย
ไอ้ปาล์มจะเดินเร็วนะปาล์มมึงดูก่อนนะ
ไอ้ปามึงไปไหนน่ะ
มึงอย่าเพิ่งเดินเร็วนะให้มึงดูสิ่งแปลกๆก่อนว่าเออมันมีอะไรตะไบผ้าไหม
ก็รู้แต่มันด่าเออกูว่าไม่ใช่แล้วมีคนเดิน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใช่ชดใช่เลยสวย
เฮ้ยแล้วกูอยู่ไหนอ่ะ
แล้วอยู่ชั้นที่อะไรอ่ะ
แปด
เฮ้ยมึงเดินช้าๆอีเหี้ยมึงจะรีบทำไมเล่า
เฮ้ย
เดิน
มันมีรูปวาดเหรอ
ไอ้ยังไม่มีอันนี้ อันนี้แปลกแล้วอันนี้เราไม่ถ้าไปจริงๆเราไม่ ไม่ เอ๊ะ
ก็กูกดใช่
เอ้า ไม่เป็นไร แต่เรา ไม่ no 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 no
โอ้ no way เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย
เราเลือกไม่ เราเลือกไม่เราอะเลือกไม่ถูกแล้วแต่ว่า
หรือว่าตอบ
เราแค่ซีเรง นี่เลือกไอ้มึงเลือกไม่ไอ้ใครเลือกใช่เหรอวะ
กดใช่
เออ
กูเลือกไม่
ทำไมเลือกไม่แค่2คน
ไอ้ต้นหรือว่ามันใช่วะกดใช่ดิ
ไม่ใช่
ใช่ไง
เออ
ปิดเลยกูไม่ซื้อหรอก
<laughs> เฮ้ยทำไม
เอ๊ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้ไม่มีรูปวาดอันนี้ไม่มี กดไม่
นี่มีประตูเปิดมีประตูเปิดไอ้สัตว์มีประตูเปิดกดไม่กดไม่ เออ
ไม่แล้วน่ะ ไปต่อไม่ได้
มีคนพูดด้วยเนี่ยไม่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 
ใช่
อะไรเหรอ โอ้โห กูตกใจหมดเลยแม่ง เอ้า
เก่ง
ลุงเดินตาม
เฮล เฮล เฮล
ไม่บอกเลย
ไม่รู้ว่าถูกแล้ว
ไม่เราต้องดูชั้นด้วยอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เราจะไปเดินไปข้างหน้าคุณต้องการไปข้างหน้าเราต้องไปดิ เราต้องใช่
ไม่
ทำไมเราต้องใช่เพราะว่าเราจะเดินไปข้างหน้าถ้ามันไม่มีอะไร กดใช่
ว่างงทำไมกูงงนะ
เวลาเราจะตอบเราต้องดูคำถามด้วย
มันไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
เออเหี้ยแต่แม่ง
อันนี้ น่ากลัวปะ
เดี๋ยวแม่งก็มีมึงเดินเดินไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันก็จะมีอะไรแปลก
มีผีบ้างแบบเนี้ย
ๆมีเหี้ยอะไรแปลก
ไปข้างหน้า
ๆใช่ใช่
ใช่ โอ้มันไม่ ปิดเลย
ทางออกเอ้ย
ไปข้าง
ทำไมมันยังเป็นศูนย์อยู่อ่ะ
อุ้ย เออ
ไอ้ปาล์มไปดูดิมันยังเป็นศูนย์อยู่เลย มันเป็นทางออกที่ศูนย์อยู่เลยยังไม่ไปหนึ่งเลย
เอาเรื่อง
มันก็ไม่มีอะไรนะเว้ย
กดไม่ก็ไปไม่ได้อีก
ไม่ไปได้มึงลองกดไม่ดิ
กดไม่ไม่ เนี่ยพูดคือพูดถึงเรื่องไม่
เอ้ยหรือว่าเราต้องเดินกลับไปเราต้องเดินกลับไป ไม่ เราเดินกลับไป ไอ้ห่าไอ้นี่มันต้องนาน
แล้วก็ ไปใช้ไอ้กดด้วยเย้
คุณต้องการย้อนกลับใช่ ไม่ดิเอ้ยหรืออะไรเอ้ยกูงงว่ะ
เย็นๆสิครับ
นี่เรายังมาชั้นศูนย์เลยอะ
อุ้ย
อันนี้ไม่มีอะไรแปลกใช่ไหม
เอ๋
เนี่ยไม่มีอะไรแปลกใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก
นะไปข้างหน้าเราก็กดใช่แล้วไปข้างหน้ามันไม่มีอะไรแปลกอะ
โอ้ ถ้ามีอะไรถ้าไม่มีอะไรผิดก็ไป ข้างหลังมาข้างหน้างงอ่ะ
ไปข้างหน้าต้องไปข้างหน้ากดใช่ เนี่ยชั้นหนึ่งแล้ว
ชั้นหนึ่ง
อันแสดงว่าอันนี้เรามาถูก
มาทางพี่
ไม่เราไม่ย้อนกลับ
ไม่ย้อนไม่ย้อน นี่ผี ไม่แบบนี้มีผีปะ
เราต้องเดินไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบ
ใช่ ฉันส่งแล้ว
เย้
ไม่เจอพนักงานไม่ มันมีอะไรแปลกไปใช่ไหม
อุ้ยแปลกมึงดูภาพ มึงดูภาพไอ้ปาล์มภาพมันซ้อนกันหมดเลย
ไหน เฮ้ยมีภาพกากบาทด้วย กากบาทตา เนี่ยภาพเนี้ย
ไหน
เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วปาล์ม ย้อนกลับย้อนกลับ แต่ต้องไม่เดินไปข้างหน้าเว้ยใช่เราจะย้อนกลับใช่โอเค
เฮ้ยมันว่ะ
ตามเรียกปาล์มเฮ้ยชั้น3แล้ว ดูดิดูดิ เฮ้ยเออไม่มีไม่มี นี่อย่างไม่ดีเฮ้ย โอ้ใช่ใช่
เอ๊ะมันภาพทำไมภาพมืดอ่ะ
ไอ้ปาล์มปาล์มอย่าเพิ่งปาล์ม อุ้ยมันถูกแล้วเราต้องใช่เราไปข้างหน้าต่อ
เอ้าทำไมภาพมืดอ่ะ
อ้าว
นี่มันเป็น ทั้งสูตรเลย
อ้าว อ้าว อ้าวมาอย่างงี้วะ แสดงว่าเราก็ต้องเริ่มใหม่อะดิ เฮ้ภารกิจของเกมนี้คือเราจะหา Mister Egg ให้มากที่สุดด้วยคือการที่เราแบบเราเจออะไรมากที่สุดเราต้องแบบเราต้องอย่างนั้นน่ะ เราเดินไปอย่างนั้นเราไม่เอาชนะเราให้แบบเจออะไรแปลกๆเยอะที่สุด เข้าใจปะ เฮ้ยเราเดินช้าๆดิ
เล่นไม่ได้แล้ว
เราไม่ต้องรีบ เฮ้ยมึงดูดิ
เพราะหน้าจอมันมืดอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันหน้าจอมึงไม่เกี่ยวหรอก
มันมืดแล้วเนี่ย
เฮ้ยปาล์มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคถูกแล้วใช่ ใช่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  กดใช่ดิโฟ โอเค
บ้านหน้าจอมันมืดเล่นไม่ได้
ชั้นสองอันเนี้ยไปไหนไปเลย ไปข้างหน้าหรือเปล่าไอ้ปาล์มมึงรีบเดินยังวะ เฮ้ยก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไปใช่มั้ง
เพราะหน้าจอ เพราะหน้าจอมืดปะ
ปาล์มกดใช่ ไม่ กดใช่เออ
เพราะหน้าจอมืดปะ
ไม่มืด มืดดิมืดมืดอยู่
ของเขามืดเลยแหละ
แล้วเอ็งเปิดแสงเปล่า ถ้าเปิดแสงมันจะมืดนะ
เนี่ยเพราะหน้าจอมันมืด
ไอ้ปาล์มไม่ค่อยเดินดิมึงก็รีบจังเลย
เห็นคอปะ
เห็น กดใช่เลย
อะไรอ่ะทำไมไม่เห็นเลย
เดี๋ยวกูบอกให้ไอ้ปาล์มไปเหี้ยผิดว่ะ ทำไมเรามาชั้นสูงอีกแล้วสูงอีกแล้ววะ ปาล์มเดินช้าๆ ไอ้ปาล์ม นี่เดินช้าๆดิ ไอ้ปาล์มมึงอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ย ชั้นหนึ่ง เดินช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่เห็นไม่ได้เลย
ชิปเพิ่ง9 นาทีเอง โอเค ใช่ แล้วไปข้างหน้าถ้าไม่ไปข้างหน้าจะหนุ่มนะ
No idea
เดินต่อไปเลย
เล่นไม่ได้หน้าจอมืดตึ๊บเลย
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่นะ
นิ่งไว้
เล่นไม่ได้แล้วอ่ะ
ให้หนูกิน เดี๋ยวไปกิน
ไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย
แป๊บนึง ไปเลย กลับมาชั้นหนึ่งแล้ว ปาเม่ เราจะไปไหนต่อ โอเค ไป ไม่มีอะไรเลย ใช่เราไปข้างหน้า เอ้า อะไรวะ ก็มีอะไรแปลกนี่วะ เอาเพียงว่าเป็นเพียงแค่นี้นะผมเราไปกันดีกว่าปาล์ม ลาเพื่อนๆกัน ไป
บ๊ายบาย หนึ่งหนึ่ง
แล้ววันนี้ PunPlaM โฟขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายที่จริงมันมีหลายฉากนะแต่ว่ามัน
บอย
มีแค่นี้เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปทางไหนนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เย้